วิดีโอนี้มีผลิตภัณฑ์ที่วลาดและนิกกี้ช่วยสร้าง
ว้าว1 2 3 4 5
Okay.
Oh no! อ้าวไม่นะผมต้องซ่อมรถแล้วอ่ะ ไปเข้าอู่ดีกว่า
ไปกันเลย เราจะซ่อมให้ทุกอย่างเลยนะ เจ๋ง มาเปลี่ยนล้อกัน เจ๋ง
ไปกันเลย พร้อมมาก มาเปลี่ยนรถดีกว่าอันนี้นี่ โอ้ โอ้โอ้ รถผมพังอีกแล้ว ไปเข้าอู่กัน พ่อครับซ่อมรถให้ผมหน่อย
เอาสิ
เป็นความคิดที่ดีเลย เจ๋ง โอ้เย่ นึกออกแล้ว เจ๋ง ขอบคุณครับพ่อ ตอนนี้ผมอยากเลือกรถคันเนี้ย อ้าว ไม่นะรถของผมสกปรกแล้ว แสดงมาล้างรถกัน โอ้ ผมต้องล้างรถซะแล้ว อู่ล้างรถ อ๋อนั่นไง อันนี้จัดเลย เย้ รถของฉันสะอาดแล้ว ตอนนี้ผมอยากเลือกรถคันนี้ มาเปลี่ยนสีกัน สีเหลือง ผมอยากให้รถเป็นสีเหลือง แล้วก็สีเขียว รถของผมสกปรกอีกแล้วอ่ะโอ้ ไปเข้าอู่กัน อยากให้เป็นสีน้ำเงินน่ะ ตอนนี้รถก็เป็นสีน้ำเงินแล้ว เจ๋ง
เพื่อนๆ เรามีเกมใหม่แล้วที่มีชื่อว่า วลาด and Niki Car Service คุณสามารถซ่อมรถ อัปเกรดรถ ทาสี และอื่นๆอีกมากมาย ดาวน์โหลดเลยที่ App Store และ Google Play